สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่ใหญ่เภามาแล้ว <laughs> มาพร้อมกับบรรยากาศที่สดใส ถึงแม้ว่าสิมีโรคมีภัยก็ยังสดใสอยู่คือเก่านะครับพี่น้องนะครับ อ่าตื่นเช้ามามื้อนี้แม่ใหญ่เภาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสงสัยสิมีแนวดีมาฝากพี่น้องได้หยังมาฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อนี้แม่คลิปนี้
เมื่อคืนนี่แม่ลำเภานอนเนาะนอนไปเอ้
เออ
ยมาอุกมาอังแต่น้อ ช่วงนี้พี่น้องเฮา พี่น้องที่เดินทางมาจากกรุงเทพหยุดงานก็หลาย
อืม
กับ จังซุมหมอลำบางทีกะ
เออ
สถานบันทอกบันเทิงก็หยุดงานหลาย
เออหยุดการหยุดงานกันหลายสัดส่วนมากเนาะเออแต่ว่าโดยมากก็ทีมกับงานบันเทิง
พี่น้องแม่น แม่น
นะครับพี่น้องหม้องแหล่งชุมชนคนที่ว่าสิไปเที่ยวไปหยังกันล่ะ
แม่น บัดนี้กลับมาบ้านจั่งซี้
อืม
ก็ต้องถูกกักขัง
อืม
บริเวณสิบสี่มื้อ
อืม อ๋ออสมพยาบาลเพิ่นก็เที่ยว <laughs>
เพิ่นก็เที่ยวมาซ้อมมาตรวจตรวจคือตรวจสุขภาพละเพิ่นก็เฝ้าระวังต่างคนต่างเฝ้าระวัง
เออตรวจสุขภาพเออ เออ
ข่อยบ่ต้องไว้ใจเจ้าเจ้าบ่ต้องไว้ใจข่อย
อ๋อดูแลสุขภาพพี่น้องเราเนาะเออขอบคุณเพิ่นที่ว่า
ดูแลสุขภาพ แม่ลำเภาก็เลย
มีหยังมาฝาก
แต่งก่อนลำ
หือ
แต่งก่อนลำเอง
เออ
ให้เข้ากับบรรยากาศนี้
อ๋อให้พี่น้องเราฟังคลิปนี้
แม่นเป็นขวัญกำลังใจพี่น้องเฮาพร้อม
อ๋ออ่าฟังกันแบบม่วนๆบ่ต้องซีเรียสเนาะ
แม่นบ่ต้องซีเรียส
บ่ต้องซีเรียสนะครับมื้อนี้มีซาวแคนพร้อมแม่นบ่
มีซาวแคนพร้อม
มีซาวแคนพร้อมครับพี่น้องเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหาแคนก่อน
เออเปิดหาแคนก่อนอ่าเปิดหาเบิ่งดู
เอาเปิดหาแคนก่อน
อืม ยืมยืมโทรศัพท์หลาน
งั้นเอาเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดหาแคนก่อน
เด้ โอเค
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับประธานอสมบ้านสะพือใต้ <laughs> ป้าเตี๋ย
ต้องห่างกันนะคะอยู่ใกล้กันไม่ได้ค่ะ
ต้องห่างกันโอ้
ตามกฎกติกานะคะ
เอออ่าเดี๋ยวให้แม่แม่เภาลำสู่ฟังแต่งก่อนลำ
เออแต่งก่อนล้ำให้เข้ากับบรรยากาศนี่ตอนนี้สิล้ำ
โอ้อ้าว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 เอาเบิ่ง
เออ
สู่ฟัง
เอาเบิ่ง
มันจะเข้ากับชีวิตบ่
สิเข้ากับชีวิตอสมความมีอสมอยู่ในนี่ แต่งเอง
แต่งมื้อคืนนี่ครับพี่น้องให้พี่น้องเราฟังคลิปนี้นะครับคลิปนี้ไหลลงให้พี่น้องเราฟังนะครับ
แต่งขึ้นแต่งขึ้นอ่ะ ใส่ซาวแค้นพอ
ให้สาวแคนก่อนหลายคน เอฟ ซี เข้ามาจ้ะ อ่าเริ่มฟังครับพี่น้อง
ลูกกะโอยนอนกะโอ ศีลของตัวมันต้อยต่ำ คันแห่งทุกข์ผัดแห่งซ้ำมันกำเขาอยู่บ่วาง การงานมีก็เหตุสร้าง ทางทำอยู่ ดอกทำกิน บ่งอตีนงอมือกะเหตุคือชาวบ้าน ทำจนตีนมือดาน ธรรมชาติมาประหาร โควิดสิบเก้าเข้ามา พา โควิดเอ้ยโควิ สิบเก้า เฮ็ดให้ซุมคนเฮา เดือดร้อนกันไปทั่ว โรคระบาด บ่เคยมี แบบนี้ก็เจอแล้วสร้างเป็น งานเคยทำอยู่บ่เว้นก็หยุดพักไล่กำหนด มองบ่เห็นอนาคต มืดมน ดอกเอา ย่างไปใส่ต้องปิดหน้า จับอันนั้น จับอันนี้มา เจลล้างมือจนว่าเหี่ยว ถ้าบ่ทำก็บ่ได้ไผเอ่ยสิแล่นตำ ซ้ำบ่นำบ่ซ้ำเดินทางทั่วมาไกล ต้องกักขังบริเวณ สิบสี่วัน คุณตัวเจ้า อาหารเขา ต้องมีคนทำส่ง คนสิบสี่วันพุ่นละนาจังโหคงเข้าใส่กันอสม ผู้ใหญ่บ้านประกาศส่งทางสาย เฝ้าซ้อมดูพฤติกรรมหมู่เฮา ชาวบ้าน ลำเภานา ขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทุกสันโปรดมาซอยซุ้มลาน โปรดประทาน ยาดี มาซอยเหลือภัยพื้น ขึ้นฝันลายให้หายไปได้โดยดัง ขอพลังอีพ่อเจ้า องค์ลอเก้า โปรยซุ้มเย็น ประทาน ด้ วย
อ่าสวดๆนะครับพี่น้อง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี
สุดยอดเพลงในประธานอสม
เยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยมแต่งเองรำเองสมเป็นอาจารย์นี้แล้วแม่ลำเภานี่เนาะสุดยอดค่ะ
เยี่ยม ฝากถึงพี่น้องเฮาเนาะป้าเนาะฝากถึงพี่น้องให้
ค่ะ
อสมทำงานหนัก
บ้านเฮา
แม
อีหลีบ่ได้อยู่เลย่เตียง
น ซ้อมคือทุกอย่าง
ซ้อมเบิ่งนะครับแม่น
ทางการเพิ่น
ประกาศมาให้ความร่วมมือนะครับ
ประกาศมาขอความร่วมมือ
อ่าหมอลำ
ทุกทุกคนที่เพิ่นเฮ็ดซุมื้อนี้ก็ย้อนว่าห่วงพฤติการ
แม่นนะครับ
ค่ะ
ห่วงสุขภาพของ
ก็ดี
ค่ะ
พี่น้องเฮา
แม่นนะครับ
แม่นค่ะ
มันเป็นโรคระบาดหมอลำ
ให้
แม่นโรค
เฮาก็
เข้าใจกัน
ระบาด
เป็นกระบอกเสียง
เนาะแม่
แม่น
ถึงแม้ว่าสิบ่ได้ไปลำก็ลำให้พี่น้องเฮาฟังทางนี้นะครับเป็นกระบอกเสียง
เป็นกระบอกเสียงพี่น้องเฮาฮู้
ซอยๆกันนะครับบ่บ่โดนดอกเดี๋ยวมันก็เซ็ตบักกองดองไอ้โควิดน่ะ
แม่นเดี๋ยวก็พ้นเดี๋ยวก็พ้นองค์ล้อองค์เหนือหัวล้อเก่าเฮาเพิ่นเบิ่งอยู่ดอกเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นเบิ่งอยู่พี่น้อง
แม่นนะครับ เออ นะ อ่ามีคลิปต่อๆไปใส่พี่น้องเฮาเบิ่งอีกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้ลำโควิดก่อน
ค่ะ แม่ลำเภาแต่งออกจากใจเจ้าของอีหลีนอนอยู่นอนอยู่คิดเนาะนอนเราอยู่คิด
โอเคนะ
แต่งก็แต่งได้ดีคักเนาะเข้ากับบรรยากาศได้ดีคักค่ะ
แต่งจังไดเนาะแต่งจังได เข้ากับบรรยากาศนี่สู้ๆนะพี่น้องเด้
เออ แม่นะพี่น้องเฮาทางไกลทางไกลทางเมืองนอกเมืองนาได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ซอยๆกันนะครับซอยๆกันแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้แต่งเป็นกำลังใจ
อ แชร์แม่ลำเภาเด้อแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง
อ่านะครับ
นะคะขอบคุณขอบคุณทุกทุกกำลังใจ
เอานะครับเอาคลิปหน้าสิได้หยังมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งแต่ว่าตอนนี้คือ
แม่นค่ะคอมเมนต์มาเด้อคอมเมนต์มาเด้อ
โอ้คอมเมนต์มานะครับเอา
ขอคอมเมนต์หลายๆขอคอมเมนต์หลายๆ
ขอคอมเมนต์ได้หลายว่าซะเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องโอ้ป้าแตนสิไปไสนี่
สิไปตรวจเยี่ยมคนเหมือนกันค่ะวัดความดันค่ะจอบเบิ่งค่ะ
โอ้ไปตัว โอ้ทำงานหนัก
หาจอบหาซ่อม
แม่นหยังอยู่ในกระเป๋า
อ่ะอันนี้เครื่องวัดความ
คน
โอ้เครื่องวัดความดัน
ดันค่ะ แม่นข้อประตูบ้านค่ะเสามากข้อประตูบ้าน
หาจอบหาซ่อม
พี่น้องเขาเป็นยังไงเนาะจอบซ่องเมืองไข่หนาวบ่นะ
โอ้ โอ้ไข่หนาวบ่เนาะ
เป็นห่วงค่ะ
อืมเป็นห่วงทั้งทั้งทั้งสายพื้นใต้เฮาบ่ทันได้ยินข่าวว่าผู้ใดเป็นหยังดอก
แม่นเพราะเพราะ
ค่ะ
นะครับก็เพียงแค่เฝ้าระวัง
ว่า เป็นช่วงของ
ผู้ผู้มาทางไกลทางไกลมาแต่กรุงเทพกรุงไทยอสมเพิ่นก็เบิ่งดูแลมื้อเช้าเห็นลุงเด่นแม่นบ่แล่นขับรถไปนี่
ค่ะ แม่นถ้าว่าอสมพยาบาลวุ่นเลยล่ะประกาศทั้งประกาศทั้ง
แม่น
ประกาศแล้วบ่คักกลับมาบอกฮอดเฮียนฮอดซาน
อืม มาบอกฮอดเรือนอ๋อเฝ้าระวังกันผู้มาทางไกลทางไกล
ตรวจสอบเยี่ยมดูแลกันค่ะเป็นห่วงผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทย
แม่นจัง จังพี่อ้ายก็มาจากกรุงเทพเมื่อวานนี่
แม่น
พูดนอนอยู่พุ่นพี่น้องครับพุ่น
นั่นล่ะมีหม่องหนึงจุด
บ่ได้อยู่นำหมู่
บ่อยู่บ่บ่บ่
บ่ได้อยู่ใกล้ๆกันคือห่างกันสองร้อยโอ้สอง
มี
สองเมตร
สองเมตรแต่ว่าเราสิห่างไปหลายกว่าสองเมตรอยู่
สองเมตร อืม
<laughs> อ่าแม่นค่ะ
เราจะห่างไปหลายอยู่
จังใดก็
นะครับ
ซอย
ไปแล้วครับพี่น้องครับพาพี่น้องครับไปเบิ่งสวนผักหลังบ้านสู่โควิด
พี่น้องเอ้ย
สู่โควิดครับพี่น้องครับ หลังข้างๆบ้านต้นนี้ข้างๆบ้านนะครับ เออปลูกไปกินเองครับพี่น้องพืชผักสวนครัว ลุงเพิ่นมาปลูกไว้นะครับอันนี้ผู้หญ้าดอกนี่ ผู้หญ้าอยู่หลังบ้าน
มามามา
นี่โอ้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องครับมีเบิดผักอีตู
นี่ไง แม่นเพื่อเพื่อซำใดหนึ่งเฮาก็เก็บกินอยู่ในบ้านเฮาผักอีรุมผักอีรุมผักอีรุม
อ่า อืม โอ้ผักอีรุ่มโอ้จะได้แกงผักอีรุ่มกินอยู่นี่ครับพี่น้องโอ้โห
ผักอีหุ่มตอนนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวไป
ผักอีหุ่มตอนนี้มีที่ไปที่มา
มาแต่ไส
มาจากกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ลูกสาวฟ้าใสลูกสาวฟ้าใสอยู่บ้านปอแดง
อ๋อ บ้านปอแดง
พี่น้องบ้านปอแดงเอาเอาแนวมาปลูกได้นี่ไปกินเดี๋ยวนี้
อืมผักอีตูงามแม่เก็บผักไป กินกับ
จ้าแม่นสิอันเก็บนี่ล่ะสิไปทำอาหารกินมื้อนี้เราก็ทำกินแบบ
ป่นแหน่ อืมให้พี่น้องเรากิน ครับ
มีหยังเรากินอันนั้นเพราะว่าเราบ่ต้อง
บ่ต้อง
ทำสร้างเงื่อนไขเจ้าของ
คือบ่เข้าตลาด
แม่นกินหยังเราก็กิน
<laughs> เพราะว่าแหล่งชุมชนตอนนี้ก็แม่ลำเภากับจันใต้ก็บ่ค่อยอยากเข้าไปเท่าใดนะครับ
แม่น บ่ค่อยอยากเข้าไปก็สิไปแหน่ก็ลงทุ่งลงมูลเพราะว่า
แม่นค่ะ น้องมูลนะครับอสมอันป้าแตเพิ่นก็บอกว่าเออเราไปจั่งซี้ได้อยู่ดอก
มันจะอยู่
เราก็บ่ถึงขั้นว่าเฝ้าระวังอ่าเราบ่ได้มาแต่จุดเสี่ยงจั่งกรุงเทพ
เพราะว่าเรามาจากต่างถิ่นซื่อๆ
ต่างจังหวัดคือกันนะ
แม่นบ่ว่าแต่มาจากต่างถิ่นทุกคนต้องเฝ้าระวังพี่น้องเด้อ
เฝ้าระวังนะพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพกันนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวให้แม่ลำเภาเก็บผักก่อนผักอีตู่ก็ได้แม่ผักอีตู่
แม่น เอาผักอีตู่เพราะว่าสิไปเฮ็ดแนวกินสิ
อืม
ทำอาหารกันแบบง่ายๆ
เอาง่ายๆนะครับครับผมนี่
ทำอาหารแบบง่ายๆ
แบบสบายๆผักอีตู่นะครับเอ้า
เอ อ
เอาคลิปนี้เราส่ำนี้ก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมครับพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าสิมีโควิด มีโรคระบาด แต่ว่าทีมโครงงานจักรยานเราก็ยังคือเก่านะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
อ่าช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะครับผู้ละสิบบาทยี่สิบบาท ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งจักรยานนะสิไปพาพี่น้องเราไลฟ์สดไปเบิ่งว่าจักรยานราคาเท่าใดให้รู้กัน
หรือว่าผู้ใดมีหม้องติดต่อที่ว่า
เออ
อันมันสิเป็นต้นทุนที่ว่าเป็นเป็นเป็นส่ง
เป็นหม้องส่งนะอ่า
ค่ะให้ข้อมูลมาแหน่เด้อ
อ๋อส่ง
มันสิได้ส่งมันสิได้แบบว่า
ส่งข้อมูลมาแหน่ครับคอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง แปด สี่ หก นะครับอ่ะตอนนี้ขออนุญาตพี่น้องเราเก็บผักซะก่อน
แม่น เก็บผักไปทำอาหารกินเช้ากันมาเด้
ครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ
อ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้สวัสดีครับ